หลังจากที่ปล่อยโปสเตอร์โปรโมทคอนเสิร์ตมาก่อนหน้านี้ก็ทำเอาแฟนๆหวีดกันลั่นสนั่นไทม์ไลน์แฮชแท็ก
มา ไทย
zeenunew Second Concert ติดเทรนด์ X ที่หนึ่งทันทีค่ะ งานนี้บอกเลยว่าแฟนๆต่างตื่นเต้นไม่ไหว เพราะคอนเสิร์ตใหญ่ที่รอคอยของทั้งคู่ได้มาถึงแล้วล่าสุดค่ะก็มีการปล่อยทีเซอร์พร้อมผังมาเรียบแฟนๆเจอกันได้เลยในวันที่
แล้ว ร้อย
ยี่สิบห้า ตุลาคมนี้ที่ Impact Arena เมืองทองธานีค่ะ โดยจะเปิดจำหน่ายบัตรในวันที่ หก กันยายนเวลา
เวลา
สิบสอง นาฬิกาผ่านทางเคาน์เตอร์เซอร์วิสและเว็บไซต์ของ All Ticket ค่ะ ซึ่งงานนี้ทางเฮียซีก็ได้ออกมาโพสต์ถึงคอนเสิร์ตครั้งนี้ว่า มีเรื่องปรึกษาครับ คือรู้สึกช่วงนี้เป็นคนจริงจังกับชีวิตไปนิดนึง ติดความสมบูรณ์แบบ ทะเลาะกับคนรอบตัวง่ายมากล่าสุดทะเลาะกับพี่ออฟเขาบอกว่าผมซีเรียสไปไหม
ล่า
ผมก็ปากไวมาก บอกว่าเออผมยอมรับว่าผมซี ซีนุนิว Crazy in Love Concert ณ Impact Arena เมืองทองธานี จัดวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคม จนพี่ออฟซีเรียสจริงกุมขมับต้องเดินไปหยิบยามากินเยอะมาก จนผมตกใจรีบเดินไปหยิบยามาดู คือยากันหก หก กันยายน สองห้าหกแปด จองบัตรที่ All Ticket นะจ๊ะ งานนี้หนูนิวนิวก็ไม่พลาดที่จะเข้ามาคอมเมนต์แซวว่า คิดนานไหมเฮียทำเอาเฮียโดนแซวฉ่ำว่ากันยายันนี่คืออยู่เดือนไหนในปฏิทินคะเฮีย เอาเป็นว่ามาโปรโมทขนาดนี้จะพลาดได้ยังไงคะ แฟนๆ ก็เตรียมตัวเตรียมเงินกันให้พร้อม วอร์มนิ้วรอกดบัตรกันให้ทันได้เลยค่ะ รับรองคอนเสิร์ตนี้มีแต่คำว่าฟินอย่างแน่นอนหนึ่งโมเมนต์ครอบครัวสุดน่ารักค่ะ
และ
เมื่องานนี้คุณพ่อคุณแม่ของหนูนุนิวได้ลงภาพบรรยากาศครอบครัว พร้อมกับแคปชั่นว่าวันนี้มีเฮียเลี้ยง ก็ทำเอาแฟนๆแซวยับอาทิเพื่อนหนูทำ Wedding Planner ประสบการณ์แน่นงานดีมากเผื่อสนใจค่ะป๊าภาพที่น่ารักและอบอุ่นมากค่ะ
เป็น
คุณพ่อคุณแม่คงดีใจเป็นที่สุด ครอบครัวลูกๆก็อยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตาชมคลิปแล้วฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่อง DN2Party ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ